จะรู้ได้ยังไงว่าเพลงไหนดีดจังหวะ หกแปด ขอตอบคำถามนะครับสองคนพร้อมกันเลย เพลงกลัวของ Tattoo Color ที่น้องถามมาเนี่ยก็เป็น หกแปด เหมือนกัน แล้วมันตีคอร์ดอะไรยังไง อย่างแรกเลยคือการวิเคราะห์ก่อนนะครับ วิเคราะห์ว่ามันเป็นจังหวะ หกแปด หรือไม่ ถ้าเป็นเพลงป๊อปไทยธรรมดาทั่วไปเนี่ย มันจะมีอยู่แค่ สอง ทาง คือ Simple Time กับ Compound Time Simple Time คือจังหวะธรรมดา one two three four กับ Compound Time เป็น one two three four five six one two three four five six คือเราฟัง feeling ของเพลงก่อนครับว่ามันเป็น simple หรือว่าเป็น compound นะ หรือ หกแปด
กลัวเธอจะเปลี่ยนไปฉันต้อง
เราจะรู้สึกว่าเพลงเนี่ยมันไม่ได้เป็นตับ ตับมันจะเป็นอะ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 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คาดการณ์ว่าเพลงนี้อาจจะอยู่ใน หกแปด คราวนี้จากวิเคราะห์แล้วเราก็ลองทดลองนะครับในการนับจังหวะ บางคนเนี่ยก็จะนับจังหวะแบบ สี่ นับแบบ สี่ one two three four one two แต่ว่ามันจะไม่ค่อยแบบเข้ากันกับเพลงนะแต่ถ้าเกิดเรานับ หกแปด นะ one two three four five six นะครับ accent ที่ หนึ่ง กับ สี่ one two three four five six one two three four five six one two three four five six feeling ของจังหวะก็จะสอดคล้องกับเพลงมากกว่าอย่างที่ได้ยินไปนะครับ หรือบางคนก็ทดลองด้วยการตีคอร์ดแบบจังหวะ simple ธรรมดานี่แหละ มันจะไม่เข้ากับเพลง หกแปด เลยยังไงก็ไม่เข้า เนี่ยมันจะแบบคุณกะให้มันลงกับจังหวะได้ แต่ว่ามันจะฟังดูแปลกๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้จังหวะการตีคอร์ดแบบ หกแปด นะครับในการเล่น ซึ่งจังหวะตีคอร์ด หกแปด แบบ basic ที่ผมสอนไปคือยังไงเลเวลหนึ่งก็ดีดลงธรรมดา ถ้าอยากให้มันดูแบบเข้ากับเพลงหน่อยนะครับ บางคนก็จะตีคอร์ดแบบเข้ากับเพลงได้เลย โดยแบบดีไซน์เองนะ ถ้าเพลงนี้ผมลองแนะนำตีคอร์ดแบบนี้ ดีดลงนะครับ สี่ ทีนะ แล้วก็ลงขึ้นลงขึ้นนะ เป็นยังไง one two three four five and six and one two three four ลงขึ้นลงขึ้น one two three four ลงขึ้นลงขึ้น ตอนเล่นจริงจะเร็วนิดหนึ่ง one two three four one two three four ลงขึ้นลงขึ้น one two three four ลงขึ้นลงขึ้น four ลงขึ้นลงขึ้น one two three four ลงขึ้นลงขึ้น สนใจคอร์สเรียนกีตาร์ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ทักได้ที่ ไลน์ แอด nokdam เลย